คอร์สเรียนออนไลน์ Pigmentology และ Coloristic พร้อมให้ลงทะเบียนเรียนแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เจาะลึกในเรื่องของเทคโนโลยีเม็ดสีและการใช้สีเพื่องานสัก PMU พลาดไม่ได้เลยค่ะกับคอร์สเรียนนี้ อยากรู้ไหมคะคอร์สเรียนนี้สอนอะไรบ้าง 1. ส่วนประกอบของสีสัก 2. เรื่องของ Coloring 3. การอ่านโค้ดสีและ label ของผลิตภัณฑ์ 4. การใช้คาร์บอนในงานสัก 5. การใช้สีขาวจากไทเทเนียมไดออกไซด์ 6. เบสสีที่ใช้ในงานสัก 7. สีออร์แกนิก สี mineral และสีไฮบริด 8. การวิเคราะห์สีผิวจากเมลานินและฮีโมโกลบิน นี่คือส่วนหนึ่งของบทเรียนกว่า 10 บทของเรานะคะ เรามาเรียนกันลึกไปจนถึงระดับของโมเลกุลสีกันเลยทีเดียวค่ะ ใครที่อยากเป็นช่างสักมืออาชีพลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ